คืนนั้น ท่ามกลางความเงียบสงบใต้ต้นโพ พระอธิการพัดนั่งภาวนาด้วยจิตแน่วแน่ สายลมเอื่อยเฉื่อย โบกพัดรอบกาย เสียงใบไม้ไหวเบาๆ ลูก แม่จะไปแล้ว แม่ไม่หิวอีกแล้ว ไม่หนาวอีกแล้ว ขอบใจนะลูก ขอบใจ เสียงเงียบลงชั่วขณะ มีเสียงแสงลอยแผ่ คล้ายระยิบระยับ ร่างของสายพิน เรืองแสงนุ่มนวล ดวงหน้าอิ่มเอิบอย่างไม่เคยเป็นมากก่อน เธอยกมือไหว้ พร้อมคำลาสุดท้าย ขอบใจนะลูก แสงลำแสงเบาๆ ค่อยๆเลือนหายไป แสงสีทองอ่อน ค่อยๆกลืนร่างเธอหายไปในรัตติกาล เหลือเพียงความสงบ และรอยยิ้มเงียบๆของพระอธิการ ขอให้แม่ไปสู่สุคติ ด้วยแรงแห่งธรรม